รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ตั้งใจเสนอ หมุนตามล้อ ล่อเต็มพุง ร่วมเดินทางโดย ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง อาหารอร่อยมีอยู่มากมายหลายชนิดแต่ละชนิดแต่ละจังหวัดของไทยก็มีจุดเด่นของความอร่อยที่มากมายที่โดดเด่นทั้งเรื่องของรสชาติรูปลักษณ์ของอาหารที่มีสีสันสะดุดตาจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วโลกเพราะเสน่ห์ปลายจวักของพ่อครัวแม่ครัวไทยที่อยู่ตามร้านอาหารต่างๆทั่วประเทศนั้นมีมากมายจนเราอดใจไม่ไหวที่จะต้องเดินทางไปเสาะแสวงหาเป็นตัวแทนไปหาของอร่อยทั่วไทยมาให้ท่านได้รู้ซึ้งถึงรสชาติความอร่อยทั่วไทยที่ไม่ว่าจะหลบซ่อนความอร่อยอยู่ที่ไหนเราก็จะตามไปเสาะแสวงหามาให้ท่านชิมในหมุนตามล้อล่อเต็มพุง ช่วงหมุนตามล้อสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
หมุนตามล้อล่อเต็มพุงเรื่องอื่นไม่
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง
มุ่งเที่ยวมุ่งกินขับไปกินไปเที่ยวท่องทั่วไทยไปด้วยกันไหมอร่อยที่ไหนจะไปล่อให้เต็มพุง
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
ล่อเต็มพุง
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
เต็มพุง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการหมุนตามล้อล่อเต็มพุงค่ะและวันนี้อยู่กับผักบุ้งนะคะวันนี้เนี่ยบุ้งยังพาคุณผู้ชมนะคะมาอยู่กันที่จังหวัดตรังนั่นเองเนี่ยแต่ว่าจังหวัดตรังเนี่ยจะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ล่อเต็มพุง
และสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพามาเที่ยวกันในวันนี้ อยู่ที่จังหวัดสตูลค่ะ และสถานที่นี้จะอยู่ตรงรอยต่อของจังหวัดตรัง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่เพิ่งเปิดให้เข้าชมได้ไม่นานมานี้เองล่ะค่ะ นั่นก็คือถ้ำเลสเตโกดอน แต่เดิมมีชื่อว่าถ้ำวังกล้วย เป็นถ้ำหินปูนที่มีลักษณะเป็นอุโมงค์ขนาดใหญ่ อยู่ในเทือกเขาหินปูนที่ทอดยาวในแนวเหนือถึงใต้ มีทางเข้าออก 3 ทางด้วยกันค่ะคุณผู้ชม อีกทั้งยังมีทางน้ำไหล จากพื้นที่ทางด้านตะวันออกเข้าไปในปากถ้ำไหลไปบรรจบรวมกันผ่านอุโมงค์แล้วไปออกที่ปากถ้ำทางด้านทิศตะวันตกเป็นระยะทาง 4 กิโลเมตรค่ะ แล้วไหลลงคลองย่าระผ่านผืนป่าชายเลนไปออกทะเลอันดามันโน่นนะคะเป็นธรรมชาติที่งดงามน่าประทับใจ เมื่อได้เข้ามาเยี่ยมชมและสัมผัส และสำหรับที่มาชื่อถ้ำนี้ก็ได้มาจากการค้นพบซากดึกดำบรรพ์ชิ้นหนึ่ง และได้ทำการศึกษาจนพบว่าซากนั้นเป็นซากกระดูกขากรรไกรพร้อมฟันกรามของช้างดึกดำบรรพ์สกุลสเตโกดอน ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงสมัย1,800,000 ปีก่อน ต่อมาจึงได้เรียกขานถ้ำนี้ว่าถ้ำสเตโกดอน เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับที่เที่ยวที่เรานำมาฝากกันในทริปนี้ แล้วช่วงหน้าเราไปหาของอร่อยๆที่จังหวัดตรังหม่ำกันค่ะ
โอ้คุณผู้ชมคะสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดตรังเนี่ยน่าสนใจมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปช็อปไปชิมนะคะ ที่ไหนเนี่ยต้องรอช่วงหน้านั่นเองค่ะ กับช่วงอร่อยตามล้อค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นเค้กที่ทางโรงแรมธรรมรินทนาเนี่ยเป็นคนผลิตเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มีหลายไส้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาที่จังหวัดตรังแล้วเนี่ยไม่ได้ทานขนมเค้กเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะพี่
มาไม่ถึงตรังค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วแถวภาคใต้เราเรียกว่าลูกม่วงหัวครกใช่ไหมคะพี่ นี่คุณผู้ชม ลูกม่วงหัวครกนะคะหรือว่าภาษากลางนะคะเรียกว่าอะไรนะเม็ดมะม่วงตายแล้วลืมภาคกลาง <laughs> เม็ดมะม่วงหินมพานต์นั่นเองนะคะ
หมุนตามล้อ ล้อเต็มพุง
ช่วงอร่อยตามล้อสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
หมุนตามล้อล้อเต็มพุงเรื่องอื่นไม่ยุ่ง
AJ DVD และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
ขับไป เที่ยวท่องทั่วไทยไปด้วยกันไหมอร่อยที่ไหนจะไปล้อ
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
ล้อล้อเต็ม
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ 777 ตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
เต็มพุง
ค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้อยู่ในช่วงอร่อยตามล้อนั่นเองนะคะแล้วก็อยู่กันที่โรงแรมธรรมรินทนาค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน รอยยิ้มนั่นเองสำหรับร้านนี้นะคะชื่อก็บอกแล้วว่ารอยยิ้มนะคะแต่จะมีอะไรกันบ้างต้องไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
หมุนตามล้อล้อเต็มพุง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  หมุนตามล้อล้อเต็มพุงหมุนตามล้อ
ค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในร้านแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่คะตอนนี้เราอยู่กันในร้านของฝากนะคะที่ชื่อว่าร้านรอยยิ้มอยากจะเดี๋ยวคุณพี่แนะนำตัวนิดนึงชื่อคุณพี่อะไรคะ
ชุลีพรค่ะ
พี่จุริพรชื่อเล่น
ค่ะ พี่หยอยค่ะ
พี่หยอยนะโอเคพี่หยอยค่ะเดี๋ยวแนะนำกันนิดนึงนะคะว่าสำหรับร้านรอยยิ้มนะคะที่เป็นร้านของฝากเวลามาที่โรงแรมธรรมรินทนาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่นะคะลูกค้าเนี่ยจะมาซื้ออะไรกันเป็นพิเศษบ้าง
ค่ะ อ๋อ สินค้าที่แนะนำที่ชัวร์ๆก็จะมีขนมเปี๊ยะค่ะ ขึ้นชื่อที่สุดก็คือขนมเปี๊ยะไส้เปลือกไก่เค็มค่ะ
ค่ะ อยู่ด้านไหนคะพี่
ด้านนี้ค่ะ แต่ตอนนี้มันจะหมดแล้วนะคะจะมี
อ๋อ หมดแล้วคุณผู้ชม
ขายดีจะผลิตวันต่อวันเลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีแพ็คเล็ก4ลูกค่ะ
ค่ะแล้วก็มีข้าวยำ
มีข้าวยำขนมเค้กตะมะริน มีหลายรสขนมเค้กมี3รสวานิลากาแฟใบเตยรสส้มค่ะ
ค่ะ ค่ะโอ้โฮ
ข้าวเค้กมะพร้าวค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเค้กที่ทางโรงแรมธรรมรินทนาเนี่ยเป็นคนผลิตเอง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมมีหลายไส้นะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ามาที่จังหวัดตรังแล้วเนี่ยไม่ได้ทานขนมเค้กเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะพี่อาถูกต้องค่ะแล้วต่อมาด้านนู้นมีอะไรบ้างคะ
มาไม่ถึงตรังค่ะใช่ ด้านนี้เหรอคะเชิญค่ะ อันนี้จะเป็นของฝาก
ค่ะ
เป็นสินค้าของฝากตัวนี้ของเป็นพุ่มปุ้ยน้ำพริกหอยลายผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ค่ะ
อ๋อค่ะ เป็นอันนี้เป็นอะไรนะคะ
น้ำพริกหอยลายค่ะ
น้ำพริกหอยลายนั่นเองคุณผู้ชมค่ะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ล่าสุดค่ะมี6รสนะคะ
รวมไปถึงมีเครื่องแกง
อันนี้เครื่องแกงครบรสค่ะ
อ๋อครบรสเลยนะคะโอ้โฮมีหลายอย่างมากยังไม่หมดเท่านั้นค่ะตรงนู้นตรงนี้มีรังนกใช่ไหมคะพี่
ค่ะ เชิญค่ะ รังนกค่ะ
อ๋อมีรังนกด้วย
อันนี้ก็แพ็กเกจมาแล้วค่ะ
อะไรนะคะ
อันนี้จะไปปรุงรสตำเองค่ะ
อ๋อโอเครวมไปถึง
ถ้าขายดีสุดก็เป็น snack พวกนี้ก็
ค่ะ
สีขาวดั้งเดิมคือรสธรรมดาค่ะ
อืมด้านนู้นเห็นว่ามี
เป็นสินฝากขายเหมือนกันเป็นสินค้าผลิตภัณฑ์ที่ลงทะเลอะไรได้ด้วยค่ะ
ค่ะยังไงเดี๋ยวให้พี่หยอยพาไปดูดีกว่าเชิญเลยค่ะ
ได้ได้ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ
นำเลยค่ะพี่หยอย
อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เมืองตรัง
ค่ะใครที่บอกว่านะคะชอบเนี่ยนี้เป็นผ้ามัดย้อม
ไปเที่ยว ชายตะลุงชายทะเลได้หมดเลย
คุณผู้หญิงนะคะที่แบบอาจจะใส่บิกินี่แต่เขินอายนะคะก็สามารถที่จะเอาไปพันได้โอ้โฮผืนใหญ่มากหรือว่าที่ฝรั่งเขาชอบปูนอน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อืมนะคะ
ถ้าฝรั่งจะขายดีก็พวกเนี้ยแบบลายช้างอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะอ๋อเป็นลายที่แบบ
ค่ะ
สื่อถึงความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยนั่นเองนะคะรวมไปถึงตรงนี้ก็
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้ของใช่ของหลวงพ่อทวดแล้วก็อันนี้ก็
หลวงพ่อทวด
คนพิการ
อ๋อเป็นของสถานที่จัดจำหน่าย
ค่ะคุณ
สินค้าสำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ
อืม
นะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่านะคะเป็นสินค้าที่ช่วยส่งเสริมคนพิการด้วยนะคะยังไงถ้าเกิดมาที่นี่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะมาแวะอุดหนุนด้วยนะคะสำหรับสินค้าตรงนี้นั่นเองค่ะแล้วยังมีอะไรอีกคะพี่ตรงนี้มีอันนี้หมดเลยหรือเปล่าคะที่เป็นของคนพิการ
ใช่ค่ะ หมดเลยค่ะ เอาฝั่งนี้ค่ะลูกฝั่งนี้ฝั่งเดียว
เอาฝั่งนี้ฝั่งนี้และส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น
ฝั่งนี้ก็เป็นพวกสินค้าฝากขาย
อ๋อสินค้าฝากขายนั่นเอง
ใช่ถ้าเป็นนุกของอินโดบาติกเป็นเสื้อค่ะ ก็จะผลิตเองของโอท็อปค่ะ
อ๋อเป็นของ OTOP คุณผู้ชม
ใช่
มีทั้งแบบนี้
มีทั้งของผู้หญิงผู้ชาย นี่จะเป็นของผู้ชายค่ะลูก
อ๋อค่ะอันนี้ของคุณผู้ชายนะคะแล้วก็จะมี
นี่ผู้ชาย
มีผ้าด้วย
ขายผ้าสรง
อ๋อเป็นสโลง
ค่ะบาติกสรง
สวยงามมากค่ะคุณผู้ชมใครที่บอกว่าอยากได้ผ้าบาติกมาถึงที่นี่แล้ว เรียกว่าราคาถูกแน่นอนนะคะ
แน่นอน
แล้วก็เป็นผ้าบาติกแท้ๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บมัน
ได้เลยค่ะ
โอเค ค่ะ แล้วเดี๋ยวส่วนตรงนู้นบุ้งอยากให้พี่หยอยนำเสนอนิดนึงเป็นเห็นเป็นมะม่วงหิมพานต์
โอ้มะม่วงหิมพานต์นี่ก็สินค้าอันดับหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ แถวภาคใต้เราเรียกว่าลูกม่วงหัวครกใช่ไหมคะพี่
ไม่ใช่ค่ะ
นี่คุณผู้ชม
เป็นมะม่วง
ของโปรดบุ้งมากๆแล้วสองอย่างนี้มันต่างอันนี้
อันนี้ ใช่ มันต่างกันอันนี้จะอบ
แบบอบ
อันนี้เขาจะทอดแล้วเรียบร้อยทานได้หมดเลยแต่อันนี้เขาจะคั่วแบบธรรมชาติค่ะอันนี้จะคั่วค่ะ
อ๋อโอเคนะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่มาถึงนะคะภาคใต้ สิ่งที่ขาดไม่ได้
ตุ้งโลโก้ค่ะ
ลูกม่วงหัวครกนะคะหรือว่าภาษากลางนะคะเรียกว่าอะไรนะเม็ดมะม่วงตายแล้วลืมภาคกลาง
เป็นมะม่วงหิมพานต์
<laughs> เม็ดมะม่วงหิมพานต์นั่นเองนะคะยังไงก็สามารถมาอุดหนุนได้นะคะที่ร้าน
ใช่ค่ะ รอยยิ้ม
รอยยิ้ม นะคะยังไงก็เปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะพี่หยอย
ที่เปิด6 โมงเช้าปิด4 ทุ่มค่ะ
อ๋อปิด4 ทุ่มเลยใครที่บอกว่าพักที่โรงแรมแล้วหิวๆไม่รู้จะลงไปที่ไหนนะคะเดินลงมาตรงนี้4
มาได้เลยค่ะ จ้ะ
ทุ่มนะคะยังมีอะไรอีกเยอะเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญของฝากที่นี่มีเพียบเลยพร้อมที่จะกลับไปนะคะฝากเพื่อนๆนะคะรวมถึงญาติพี่น้องคนที่ทำงานที่คุณอยู่ด้วยมาถึงจังหวัดตรังแล้วเรามีของฝากเยอะแยะมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
หมุนตามล้อ ล้อเต็มพุง
คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะบุ้งโหช้อปปิ้งมาเยอะมากเลยนะคะเอาของฝากไปฝากคนที่บ้านนั่นเองค่ะยังไงนะคะใครที่มาถึงจังหวัดตรังนะคะแล้วก็มาอย่าลืมค่ะมาพักที่โรงแรมธรรมรินทนานะคะรวมถึงนะคะกับร้านของฝากนะคะร้านรอยยิ้มนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเข้ามาแล้วนะคะจะพบกับรอยยิ้มเลยนะและที่สำคัญค่ะสำหรับช่วงหน้าค่ะเราก็จะมีอาหารอร่อยๆนะคะกับพี่ต้อยรอเราอยู่นั่นเองค่ะกับช่วงนะคะล่อเต็มพุงนั่นเองแต่ถ้าจะเป็นยังไงจะอร่อยขนาดไหนต้องไปติดตามชมค่ะ เห็นเขาบอกว่าไม่มีที่ไหนทำเหมือนที่นี่ด้วย
ไม่มีอะที่อื่นก็เคยไปก็มีคนไปเรียนแบบทำเหมือนกันแต่ทำไม่เหมือนอะไม่เหมือน
ค่ะ ถ้า
มีชิมตัวหมูไปนะครับ รสชาติมัน หอมแล้วก็ หอมเต้าหู้ยี้
ใช่ฮะ
แล้วหมูนี่นุ่มมากแทบละลายในปากเลย
ครับ
รสชาติอร่อยมากเลยครับ
พุงหมุนตามล้อ ล้อเต็มพุง
ช่วงล่อเต็มพุงสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
หมุนตามล้อล้อเต็มพุง
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
ขับไปกินไปเที่ยวท่องทั่วไทยไปด้วยกันไหม
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง
อร่อยที่ไหนจะไปล่อ ตามล้อล้อเต็มพุง
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ในช่วงล่อเต็มพุงนั่นเองค่ะแล้วก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านความอร่อยพี่ต้อยแอคเนอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องผักบุ้งตอนนี้
ค่ะ
น้องผักบุ้งเป็นพิธีกรนะครับก็ผ่านมาเยอะหลายช่องนะฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
และทำงานมาเยอะมากอ่ะก่อนจะแนะนำอาหารเราก็นั่งแนะนำตรงนี้ก่อนเลยนะฮะคุณมอนฮะเป็นเจ้าของง่วนเชียง
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า คุณมอนเป็นไงบ้างง่วนเชียงเรากี่ปีแล้วเนี่ย
104 ปีครับ
โอ้โห
ครับ
นี่ยาวนานขนาดนี้มันมีอะไรดึงดูดใจประชาชน
ก็เราเน้น การหมักธรรมชาติ แล้วก็คำนึงถึงสุขภาพของผู้บริโภคอะครับ
อืม เออใช่อันนี้มันสำคัญเพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับ
ธุรกิจอาหารเนี่ยถือว่ามันเป็นธุรกิจที่ทุกคนต้องกินไง ตื่นขึ้นมาทุกคนต้องกินใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ใจตรงนี้มันจะอยู่ไม่ได้
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่
เพราะว่ามันจะต้องปากต่อปากเนี่ยเดี๋ยวก็จะพูดกันบอกว่าโอ้ยยี่ห้อนั้นไม่ดียี่ห้อนั้นดีอะไรต่างๆนานาอย่างนี้
ครับ
อันนี้เป็นต้องถือว่าอันนี้คือแบบอย่างที่ดีของการทำธุรกิจนะครับ
ครับ
นี่เธอไปอีกซ้ายมือของผมครับนี่คุณไกรศิลป์
ค่ะ
สวัสดีครับ
โสทับเที่ยงครับนะสวัสดีครับเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณไกรศิลป์นี่เป็นเจ้าของโรงแรมที่นี่ใช่ไหมแต่ครอบครัวนี้เราก็รู้จักทั้งคุณพ่อทั้งคุณไกรศิลป์นะครับนี่ก็เป็นสนิทกับลูกชายผมก็สนิทกับคุณไกรศิลป์นะครับ
อืม
อืม
อ่าฮะเปิดมากี่ปีแล้วครับโรงแรมนี้
ก็จะ30 ปีแล้วฮะ
โอ้จะ30 ปียาวนาน
ทั้งตึกแรกก็ตึกที่สองแต่ก็ยังเป็นรองทางง่วนเชียงหน่อยนะ <laughs> ครับ
เริ่มเลยเออ แล้วนอกจากโรงแรมแล้วก็ยังมีอาหารใช่ไหมครับ
ครับ
ที่นี่ ขึ้นชื่อไหม
เรามีทั้งหมดเลยนะฮะก็มีทั้งไทยทั้งอาหารปักใต้นะฮะ
อาหาร
ค่ะ
มีอาหารจีนอาหาร ฝรั่งอาหารยุโรปนะครับก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งหมด
อืม
ก็ทั้งคนตรังแล้วก็คน
อืม
ละแวกใกล้เคียงจนถึง
อืม
คนที่มาจากต่างจังหวัดคนกรุงเทพนักท่องเที่ยวนะฮะ
ครับ ครับ
ค่ะ
รวมถึงฝรั่งเนี่ยก็มาใช้บริการที่โรงแรมอยู่
ได้ข่าวว่าคุณไกรสิงห์ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมหรือไปมา
ค่ะ
ครับก็ไปมาไปมาอยู่ครับ
เออไปมาตลอดใช่ไหมฮะแล้วก็อ่ะอีกคนหนึ่งจะขาดไม่ได้เลยคุณไกรสิงห์ให้คุณไกรสิงห์แนะนำดีกว่ามั้งว่าเชฟเราเป็นใคร
อืมใช่แล้วค่ะ
ครับก็
นะครับ มุมเนี้ยครับ
ขออนุญาตแนะนำเชฟไพบูลย์นวลปานนะครับเชฟกระทะเหล็กของโรงแรมทำ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เหล็กครับ
สวัสดีครับไพบูลย์ทำงานกี่ปีแล้วครับคุณไพบูลย์
ะ
28 ปีนะ
อืม
เออก็อยู่ที่นี่เลยเหรอฮะ
ครับผม
โอ้โห28 ปีเป็นคนที่นี่เลยไหมครับ
ผมเป็นคนหาดใหญ่แต่ว่าย้ายครอบครัวมาอยู่ที่ตรังตั้งแต่โรงแรม หนึ่งตึกแรกก็เปิดอยู่อะ
โอ้โ
ครับ
อ๋อ
หอันนี้
นานมากเลย
อยากใช่
ถือว่านี่เป็นคนเก่าคนแก่นะครับอือหือวันนี้พี่บูลมีอะไรมาแนะนำเราบ้างครับตอนนี้
ค่ะ
วันนี้ตัวเด็ดของเราเลยเป็นจะเป็นประเภทอาหารทานเล่น
อืม
ซึ่งชูโรงมากก็คือหนึ่งยำญี่ปุ่นนะฮะ
ค่ะ อันนี้อยู่ด้านนี้
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อเป็นอ๋อยำญี่ปุ่นนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทำไมต้องเรียกยำญี่ปุ่นฮะ
มันทำยังไงครับมันทำยังไงบ้าง
มันแตกต่างจากยำอื่นทั่วไปตรงที่ว่าเวลาเรายำเราใส่คิโกแมนนะเราไม่ได้ใช้น้ำปลาไม่ได้ใช้ซีอิ๊วอะ
อ๋อคิโกแมนนะคิโกแมนอ๋อที่
ค่ะ
ครับ
เป็นไอ้ขวดอันนี้นะ
ใช่ครับผมแล้วก็มีส่วนผสมก็มีพวกแมงกะพรุนกุ้งปลาหมึกหอยลายหอย
อืม
อื
อ๋อ
ลายเผ็ดรสเผ็ดนะแล้ว
ม
อ่า
ก็โรยหน้าด้วยปูอัด
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
เรียกว่าทุกคนมาก็ต้องสั่งใช่ไหม
ต้องสั่งอ่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นเมนูขายดีเลย
ใช่ครับผม
อื ม
ค่ะ
สไตล์คล้ายๆดูแล้วจะเหมือนญี่ปุ่นแต่ว่ามีรสชาติออกเป็นไทยๆเยอะ
อืม ค่ะ
ครับ
จัดจ้านนิดนึง
ครับ
อืม
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ครับผม
อืม
ค่ะ
อ่ะคุณลุง
ส่วนตัวที่สองนี่เป็นเกาหยกเป็นอาหารพื้นเมืองของที่ตรัง
เก๋า
เออ
อ๋อ
เก๋าอยู่อะครับ
ครับ ครับผม
เก๋าหยกค่ะ
อ๋อ
มันจะเป็นหมูสามชั้นเราไปต้มต้มเสร็จไปนำไปทอด
ค่ะ
ทอดเพื่อให้หนังมันพองนุ่มแล้วก็ ทอดเสร็จแล้วก็มาหั่นแล้วมาตุนกับเต้าหู้ยี้ใส่พะโล้
อื
ครับ
ออกมา
ม
ตุ๋นใส่ทีหลังใช่ไหมครับเต้าหู้ยี้อ๋อ
ใช่ครับผม
เห็นเขาบอกว่าไม่มีที่ไหนทำเหมือนที่นี่ด้วย
ไม่มีอะที่อื่นก็เคยไปก็มีคนไปเรียนแบบทำเหมือนกันแต่ทำไม่เหมือนฮะ
ค่ะ
อ
อืมถ้า
ไม่เหมือน
ื
จะทานแล้วแบบอร่อยที่สุด
ม
ใช่ครับ
ต้องที่นี่เท่านั้น
ครับ
ครับผม
อืม
นอกจากมาทานแล้วก็ยังซื้อกลับไปฝาก
ค่ะ
ครับเราจะ
อ๋อ
ญาติพี่น้องได้ด้วย
มีแพ็ค
โอ้โ
นะครับ
ใส่กระปุก
หนี่สุดยอดนะ
ค่ะ
ส่ง
จริงๆแล้วเราก็โชคดีนะเราก็
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
ยังได้ทาน
แล้วอย่าง
ฝีมือเชฟกระทะเหล็ก
แล้วอย่างเมนูเนี้ยครับ
อ่า
ตัวนี้เป็นแกงส้มหรือว่าแกงเหลืองปักใต้อะ
เออ
ค่ะ
ครับตัวนี้รับรองว่าทานแล้ว ไม่ลืมเลยอะ
อื
โอ้โหไม่ลืม
รสชาติครับผม
ม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะเรียกเป็นสองอย่างคนปากใต้เขาจะเรียกแกงส้ม
ค่ะ
ครับ
แล้วคนที่ภาคกลางเขาจะเรียกว่าแกงเหลือง
แกงเหลืองใช่ฮะ
เพราะมันสีเหลืองมีใส่ขมิ้น
อืม
ใช่
ด้วยใช่ไหม
ขมิ้นครับ
ครับผมมีส่วนผสมขมิ้น
อืมแต่โอ้โหเห็นแล้วมันเปรี้ยวปาก
ได้
น่าทานมากเลย อ่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นไก่เบตงอ่ะ
แล้ว ค่ะ
นี่เห็นไหมไม่ต้องไปถึงเบตง
ซึ่ง ใช่ฮะ
มาถึงที่นี่ก็โอเค
อืม
แล้ว
แล้ว
ครับผม
ทำไมถึงเรียกว่าไก่เบตงอะครับเพราะว่าอะไร
คือ หนึ่งน้ำหนักตัวมันใหญ่อะตัวประมาณ3 กิโลที่เรา
ค่ะ
อืม
สั่งเข้ามานะ
อืม
แล้วก็พอมาต้มในเนื้อมันจะนุ่มหนังกรอบเนื้อในนุ่มอร่อย
อื
อื
ครับ
ม
ม ผักบุ้งลุยเลยเราลองดูดิ
ค่ะ โอเค ค่ะ
พี่อยากจะลองไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยนะยำญี่ปุ่นเนี่ยยำญี่ปุ่น
เอาญี่ปุ่นอ่ะเชิญเลยค่ะพี่
ครับ
เออยำญี่ปุ่นอ่ะยำญี่ปุ่นลองดู เพราะว่าดูหน้าตาแปลกๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
วัตถุดิบที่เขาทำนี่นะเป็นสุดยอดมากเลยนะ
อืม
ไม่ใช่เหมือนยำทั่วๆไป
ลองไก่เบตง
ราดน้ำนิดๆไงแล้วก็น้ำจิ้มตัว
เอาละ
งั้นหนู
นี้
อ๋อเป็น
ขอลองอันนี้
อ่ะลองเลยครับลองได้เลย
ครับ
เห็นเขาบอกไม่มีที่ไหนเหมือน
ลองเลย
ครับ
อืม
ครับ
ต้องราดอันนี้ก่อนใช่ไหม
นี่ในเวลาส่วนใหญ่แขกเนี่ยคุณไกรศิลป์นะ
ใช่ฮะเดี๋ยว
ครับ
แขกที่มาเนี่ย ส่วนใหญ่เขามันเป็นขาจรหรือว่า
สองอันเลยใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มอ่ะ
ยังไงครับ
มีหมดเลยครับทั้ง
ครับ
นะฮะ
เป็น
เชิญครับ
ลูกค้าในกลุ่ม สัมมนาประชุมสัมมนานะครับทั่วทั้งภาคใต้แล้วก็ทั่วทั้งประเทศเนี่ยก็มาใช้บริการ
อืม อืม
ที่โรงแรมเรารวมถึงมาท่องเที่ยวในจังหวัดตรังนะครับ
อืม
ในช่วงที่เป็นฤดูการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับจังหวัดตรังเนี่ยเปิดให้เป็นฤดูการท่องเที่ยวเรียกได้ว่าในช่วงที่ทะเลเนี่ยสวยที่สุด
อืม
นะครับก็จะประมาณช่วงเดือนพฤศจิกายนธันวาคม
ค่ะ
มกราคมนะฮะกุมภาพันธ์มีนาคมเมษายนแล้วก็พฤษภาคม
อืม
อืม
โอ้
นะครับ
ช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ ระยะที่พีคเหมือนกันใช่ไหมครับอืม
ใช่ครับก็เป็นช่วงที่เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวกำลังเข้ามาเยอะ
ค่ะ
อืม
นะครับนักท่องเที่ยวทั้งหมดที่เข้ามาเนี่ยก็มีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ
อื
นะครับที่เข้ามาเที่ยวจังหวัดตรัง
ม
เนื่องจากว่าทั้งตรังเองเนี่ยก็มีทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยทั้งในบกนะครับมีน้ำตกมีถ้ำมี
อืมครับ
ทำเล
ถ้ำเลเขากอกนะฮะที่
ค่ะ
อืม
เป็นล่องเรือไปดูมีล่องแก่งนะครับ
อืม
แล้วก็ส่วนทะเลเนี่ยก็มีเยอะแยะมากเลยนะครับ
ใช่
อืม
ทั้งเป็นทั้งชายหาดเป็นทั้งเกาะนะครับเป็นทั้ง
ถ้ำมรกต
ถ้ำมรกตนะครับที่ขึ้นชื่อนะครับแล้วก็แหล่งดูปะการังต่างๆ
อืม อืม
ค่ะ
รวมถึงกิจกรรมที่ค่อนข้างจะขึ้นชื่อก็คือเรื่องของวิวาใต้สมุทร
อื
นะครับ
อ่าใช่วิวาใต้สมุทรทุกคนก็จะรู้ขึ้นหน้าหนึ่ง
ม ค่ะ
ทุกปี
ครับ
ค่ะ
นะฮะ ตรงนี้ถือว่าเป็นเสน่ห์ของตรังเลยนะฮะ
ครับ
ครับแล้วยังไงโรงแรมของเรารองรับพอไหมครับ
พอครับที่ผ่านมาก็เราให้บริการมาอย่างที่ เชฟไพบูลย์บอกว่ากว่า30ปีเนี่ย
ค่ะ
อืม
ก็ให้บริการลูกค้ามาตั้งแต่ ตึกเล็กๆนะฮะมี120ห้องจนวันนี้เรามี
อืม
ตึกที่2 289ห้อง
89
โห
นะครับ
ห้อง
อืม
อืม
ก็เลยทำให้ทั้งหมดเนี่ยสามารถรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวได้ทั้งไทยและต่างประเทศได้ตลอดทั้งปีนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อืมก็ถือว่าสุดยอดก็เวลาแขกมาพักที่นี่เราก็มีอาหารอร่อยๆ
ครับ
ค่ะ
ให้รองรับใช่ไหมฮะอยากจะกินไก่เบตงหน่อยไหม
ครับ
อ๋อโอเค
อ่าคุณมอนรบกวนหน่อยดิเอาตักให้หน่อย
เอาเลย ได้ได้ครับได้
เพราะว่าไก่เบตงนี่มันขึ้นชื่อ
ใช่ครับ
ขึ้นชื่อ
เมื่อกี้ มีชิมตัวหมูไปนะครับ รสชาติมัน หอมแล้วก็ หอมเต้าหู้ยี้
ใช่ฮะ
แล้วหมูนี่นุ่มมากแทบละลายในปากเลย
ครับ
รสชาติอร่อยมากเลยครับ
เนี่ยนี่หมักนานไหมแต่ละอันไอ้อย่างเงี้ย
ใช้เวลาต้มครั้งแรกกันประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วถึงจะเอามาสัก
อืม
สักเสร็จแล้วก็นำไปทอด
ทอดอีกค่ะ
อืม
ครับทอดต้องทอดสองครั้งนะถ้าทอดครั้งเดียวหนังจะไม่พอง
อืม
ทอดสองครั้งเสร็จถึงมาหั่นแล้วไปตุ๋นตุ๋นนี่ประมาณ2
อืม ค่ะ
ชั่วโมง
โอ้โหเป็นสามละ
รวมเบ็ดเสร็จ
ครับ ก็ใช้เวลานานนะกว่าจะเสร็จในขั้นตอน
อืม อืมหืมครับอ่ะก็
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวตามธรรมเนียมของรายการเราน่าจะมีการมอบถ้าเกิดเราชิมอาหารอร่อยถูกปากก็จะมีมอบเกียรติบัตรให้นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
จากรายการหมุนตามล้อล่อเต็มพุง
ครับ
นะครับให้คุณไกรสิน
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะแล้วก็วันนี้
ครับผมยังไม่หมดฮะยังไม่หมดมีอะไรอีกคุณมอน
ค่ะ
ก็มี gift set นะครับจากง่วนเชียง
โอ้นี่
อ้าว
พริก
เอา
รอ
หยวกต้มรสอร่อยครับ
ขาดไม่ได้เลยนี่ขาดไม่ได้เลยซื้อกันจนได้ทองได้อะไรเลยนะ
อืม ค่ะและตอนนี้นะคะทีมงานหมุนตามล้อนะคะต้องขอขอบคุณนะคะคุณไกรศิลป์นะคะพี่มอนนะคะแล้วก็เชฟของเราด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะและสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเราจะไปเที่ยวช็อปชิมที่ไหนนะคะต้องคอยติดตามชมค่ะและพวกเราทั้ง5คนนะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ได้นะคะสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ล้อให้เต็มพุงหมุนตามล้อ ล้อเต็มพุงหมุนตามล้อ ล้อเต็มพุง